สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนปิดโฆษณาในเกม Minecraft ช้างนะครับผม ให้ทุกคน วิธีแรกให้ทุกคนปิด Wi-Fi หรือว่าเน็ตนั่นแหละ แล้วก็เข้าเกม Minecraft ช้าง เมื่อเราเข้าเกมมาแล้วก็ให้เปิดเน็ตอีกที หรือไม่ก็ Wi-Fi แล้วเล่น มันจะเล่นแบบไม่กระตุกเลย ไม่ มันจะเล่นแบบว่าไม่มีโฆษณาเลย ไม่มีโฆษณามาขัดเลย อันนี้ผมเปิดเน็ตอยู่นะครับผม ไปไหนดี อันนี้คือผมแค่เข้ามาเล่นเพื่อให้ดูว่ามันไม่มีโฆษณาจริงๆนะครับผม โอเค นอน ผสมยา แป๊บนึงนะ โอเค เก็บไว้ แล้วไปไหนดี ลุยเนเธอร์ ลุยเนเธอร์ก่อน ลุยเนเธอร์ ไปลุยเนเธอร์ นี่นะครับผม ไม่มีโฆษณามาขัดเลย เล่นได้แบบสบาย ไม่ต้องมีโฆษณามาขัด เสร็จหรือยังเนี่ย โอเคนะครับผม ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แค่มาสอนปิดโฆษณาในเกม Minecraft ช้างนะครับผม แค่นี้นะครับผม บาย